ครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มารีวิวกับงานซ่อมงานเซ็ตงานแก้นะครับ บินไม่ดีบินไม่นิ่งนะครับก็ทำการแก้ไขให้นะครับ กับเฮลิคอปเตอร์ UH-1 นะครับราชนาวีนะครับ อันนี้พี่ลูกค้าเขามีอยู่แล้วนะครับ เขาแค่ให้ผมซ่อมให้นะครับ มาทดสอบบินกันนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็น3เซลล์ 2002 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊ก โอเค ตัดคันเร่งตัวนี้ครับตัดคันเร่งลืมนะ รอ head ขยับนะครับ head ขยับแล้ว พอ head ขยับก็บินได้เลยมา
เอาเอาเอา
ลำนี้เป็น gyro K-bar นะครับ gyro K-bar
ถอยมา
เฮ้ยมันนี่ถอยไปไกล
<laughs>
นะครับ
เราย่าน
เป็น gyro K-bar ไม่มีล็อกตำแหน่งไม่มีล็อกความสูงนะครับ เช็คนะครับ test หาง aileron elevator rudder นะครับ เช็คนะฮะ hold เอาขึ้นแล้วก็ เร่งไปประมาณ2ขีดนะครับรอให้ใบพัดหมุนสุดเสียงนะครับ สุดแล้วก็ค่อยๆเร่งเติมคันเร่งไปเรื่อยๆจนกว่าฮอจะลอยนะครับมือขวาก็กันแตะขวานิดนึง แตะแค่นี้นะครับ แล้วก็ ประคองขึ้นได้เลยครับ
ประคองประคอง
เฮ้ยได้
มีกอล์ฟ
ดูนะครับ
บินไปดิ
UH-1 ราชนาวีครับผม สวยงามนะครับลำนี้นะครับ
ก็ดำไม่ถ่ายรูปเลย
ถ่ายก็ได้ เมื่อวาน ถ่ายที่ตรงนู้นไง ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเอาแค่คลิปก็พอ
ถึง บินไป บินถึงไหม
ไปไหน
ตรวจ กรมทางหลวง มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลย มาละมันมาละ
หางนิ่งนะครับหางนิ่งบอกเลยนะครับว่าหางนิ่งมากๆนะครับ ไม่ส่ายไม่โบกนะครับ ก็ ปึ๊บ จังหวะเติมเอานะครับผม พอลมมันมามันก็จะหิ้วขึ้นไปนะฮะ เป็นเรื่องปกติของสเกลนะครับผม เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับผมกับการ control นะฮะ ถ้ามือเราแม่นๆแล้วเราก็เลี้ยงไว้ครับเนี่ยเลี้ยงไว้ เห็นไหมครับ ตรงไหม
มุมนี้มันถ่ายรูปไม่สวยจริงๆเนาะ
อ๋อไม่เป็นไร
ถ่ายรูปเหรอ
ไม่ถ่ายหรอกแค่ดูเฉย ครับผมก็ บินให้ชมนะครับผมประมาณนี้นะครับกับ อาการสไตล์การเล่นนะครับผมกับ UH1 ราชนาวีลำนี้นะครับไซส์450นะครับผม ก็ จากนั้นเราก็ ดึงปลั๊ก แบตเตอรี่ที่เฮลิคอปเตอร์ออกนะครับตรงนี้ครับ แล้วเราก็ปิดสวิตช์รีโมทนะครับผมแค่นี้เองนะครับ กับการเล่นเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับ UH1 ราชนาวีนะครับผม งานสวยมากนะครับผมก็เป็นงานของ คนไทยนะครับทำสี แบบนี้นะครับผมเป็นงานทำสีนะฮะ ก็เรื่องราคาผมก็ไม่ทราบนะครับผมนะฮะ ผม แบบนี้ผมไม่มีนะฮะผมแค่เซตอย่างเดียวนะครับผม
ต้องบอกก่อนนะแบบนี้ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี โอเคครับผมก็ฝากช่องทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ติดต่องานซ่อมงานเซตงานประกอบนะครับก็ Facebook สมบูรณ์ เพ็งศรี LINE ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 นะครับผม ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หมับ
จะกินมัม